เขามาขอทำสิบกว่าอย่าง คุณหมอบอกไม่ให้ทำอ่ะไม่ทำให้อะทั้งหมดอะสิบกว่าอย่าง ให้ทำแค่สามอย่าง มันจะไม่มีผลต่อธุรกิจของเราเลยฮะ คือแทนที่จะได้ตังค์เยอะๆ
อืม
กลับกลายเป็นได้ตังค์แค่สามอย่าง
<laughs> จริงๆเรื่อง
มัน มันย้อนแย้งหรือเปล่าฮะ
เรื่องของธุรกิจนะครับกับเรื่องของหลักการแพทย์จริงๆมันก็สวนทางกันพอสมควรนะครับ
เอามันย้อนแย้งกันในตัวอยู่แล้ว
ใช่อย่างอย่างถ้าเราจะนึกนึกถึงเรื่องธุรกิจอย่างเดียวเนี่ยแน่นอนคนมาทำศัลยกรรมเราต้องแนะนำให้ทำเยอะใช่ไหมครับยิ่งทำเยอะเรายิ่งได้รายได้เยอะแต่จริงๆไม่ใช่อย่างนั้นครับถ้าตามหลักการแพทย์เนี่ยซึ่งหมอยึดถือตามหลักการแพทย์เลยตามหลักการแพทย์เขาจะถือว่าจริงๆแล้วยิ่งทำน้อยยิ่งดีครับเพราะว่ายิ่งทำน้อยเนี่ยยิ่งปลอดภัยยิ่งทำน้อย
อืม อ๋อ
อืม
แต่ตรงปัญหายิ่งได้รับผลลัพธ์ที่ดีกว่า
มินิมอล
ใช่อย่างนั้นหมอก็เลยรู้สึกว่าเราต้องใช้หลักการนี้ครับ คือเวลาเราตรวจวิเคราะห์คนไข้เนี่ยเราจะพยายามแนะนำว่าจริงๆแล้วปัญหาเขาอยู่ตรงไหน แล้วตรงไหนจำเป็น เราทำพยายามทำให้น้อยที่สุด ทำน้อยแล้วตรงปัญหาเนี่ยปลอดภัยกว่า แล้วก็มีคนไข้หลายคนเลยครับที่กลับมาเขาบอกว่าเออเขาดีใจที่หมอแนะนำให้เขาทำน้อย เพราะบางทีใช่บางทีทำน้อยๆแค่เนี้ยแค่นี้เขา
ที่เชื่อหมอ
happy ละถ้าทำศัลยกรรมครับยิ่งทำน้อยได้ แต่ว่าทำให้ถึงจุดประสงค์หลักได้เนี่ยอันนี้หมอว่าดีที่สุดแล้ว
อืม
เยี่ยมอืม
งั้นคุณหมอต้องไขข้อข้องใจ บางคนสาวๆบางคนเนี่ยจะเข้าใจว่าอยากทำหน้าอกอยากทำใหญ่ๆไปเลยจะได้คุ้ม
ครับ
จะได้แบบคุ้มราคาไหนๆจะผ่าทั้งทีแล้วขอเป็นแบบไซส์ใหญ่ไปเลยอย่างเงี้ย
<laughs> การทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกเนี่ยเมื่อก่อนเขาต้องการเสริมขนาดใหญ่มากเลยมันจะดูเด่นนะฮะแต่ว่าตามหลักการแพทย์เราพบแล้วว่าถ้าเราเสริมหน้าอกด้วยขนาดที่ใหญ่เกินไปครับในระยะยาวมันมีผลแทรกซ้อนเยอะครับคุณแพทย์อย่างแรกคือน้ำหนักที่เยอะครับพอเราเสริมใหญ่น้ำหนักมันถ่วงลงครับในระยะยาวหน้าอกจะหย่อนคล้อยง่ายอันที่สองเลยนะครับที่คนไม่ค่อยรู้คือเวลาเราเสริมหน้าอกใหญ่เกินไปเนี่ยร่างกายจะ
อืม
detect ว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมครับก็จะสร้างพังผืดมารัดตัวซิลิโคนเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันทำให้หน้าอกมันแข็งครับ
อืม
แล้วก็ผิดรูปง่ายด้วยและที่สำคัญครับพอเราเสริมใหญ่เกินไปครับมันดูไม่ธรรมชาติดังนั้นณปัจจุบันเนี่ยเขาเลยรู้แล้วว่าถ้าสมมติว่าเราจะทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกเนี่ยเราควรทำให้พอดีกับตัวนะครับแล้วก็ขนาดไซส์ที่เสริมหน้าอกณปัจจุบันจะเล็กลงกว่าเดิมเยอะครับเมื่อก่อนเขาจะเสริมกันคนไทยเนี่ยประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อยซีซีเลย
โหมันเริ่ม
ปัจจุบันใช่ครับปัจจุบันจะลดเหลือแค่ สองร้อยถึงสามร้อยซีซีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอขนาดมันพอดีตัวมากขึ้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือในระยะยาวมันปลอดภัยมากขึ้นครับแล้วก็การเสริมหน้าอกณปัจจุบันครับมีเทคนิคใหม่เยอะเลยนะครับ
อืม มีอะไรบ้างคะ
มีอย่างแรกครับเขาเรียกว่าเทคนิค Modern Breast ครับคือศัลยกรรม Modern Breast ก็คือพยายามทำให้มันพอดีกับร่างกายมากที่สุดเลยการส่องกล้องช่วยผ่าตัดเนี่ยมันทำให้แผลเล็กลงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเจ็บน้อยลงการพักฟื้นการอยู่โรงพยาบาลก็เร็วขึ้นนะครับกลับไปใช้ชีวิตได้เร็วขึ้นแล้วก็มีเทคนิคอันหนึ่งครับที่น่าสนใจมากเขาเรียกว่า
โอ้
triple plane ครับคือมีการเสริมหน้าอกที่เสริมทั้งเหนือกล้ามเนื้อใต้กล้ามเนื้อและใต้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อด้วยตามรูปนี้เลยครับเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
เนี่ยมันก็จะปรับตามสรีระของแต่ละคนมากยิ่งขึ้นสุดท้ายการเสริมหน้าอกณปัจจุบันมันเลยดูเป็นธรรมชาติมากบางคนเนี่ยคลำก็ไม่รู้เลยว่าเป็นซิลิโคนเพราะว่ามีกล้ามเนื้อคลุมอยู่นะครับแล้วก็วัสดุที่ใช้ณปัจจุบันก็ดีขึ้นเยอะเลย
ก็ต้องเลือกตามความเหมาะสมของ รูปร่างหรือว่ากล้ามเนื้อ
ใช่ครับใช่ครับ
หน้าอกของแต่ละคน
ใช่ครับสิ่งสำคัญต้องมาตรวจวิเคราะห์กันเลยว่าทำได้ขนาดไหนต้องมีการตรวจวัดอย่างละเอียดเลยครับเวลาตรวจวัดจริงๆหมอจะตรวจยี่สิบกว่า dimension เลยนะมีทั้งตรวจฐานหน้าอกครับตรวจปริมาณเนื้อเต้านมครับเปิดปริมาณความกว้างความยาวของตัวฐานหน้าอกแล้วสุดท้าย
อืม อืม
ต้องเอ็กซเรย์ดูด้วยครับว่ากระดูกโครงสร้างเป็นอย่างไรนะครับหมอมีตัวอย่างคนไข้รายหนึ่งครับที่น่าสนใจมากครับเขาทำศัลยกรรมหน้าอกนะครับทำมาแล้วห้าครั้งนะครับ
อืม
อุ้ย
สุดท้ายหน้าอกก็ยังไม่เท่ากันนะครับ
อา
พอหมอมาตรวจวิเคราะห์แล้วเราเลยให้ไปเอ็กซเรย์ดูครับปรากฏว่าคนไข้เขาเป็นโรคเขาเรียกว่า scoliosis ครับคือกระดูกสันหลังเนี่ยมันคดงอครับคราวนี้พอกระดูกสันหลังมันคดงอมันเลยทำให้ช่องหน้าอกสองข้างมันไม่เท่ากัน ดังนั้นถึงแม้เราจะใส่ซิลิโคนที่เท่ากันเนี่ยแต่ด้วยช่องหน้าอกที่มันเล็กครับมันก็จะดันตัวซิลิโคนให้ลอยขึ้น
อ๋อ อืม
อ่าเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันเลยดูไม่เท่ากันหย่อนคล้อยไม่เท่ากันแล้วซิลิโคนด้านหนึ่งก็ถูกลอยตลอดเลยตอนหลังหมอก็เลยมาแก้ครับเราต้องปรับให้พอดีกับช่องหน้าอกมากขึ้นก็เลยสำเร็จ <laughs> ในครั้งที่หกที่มาแก้
โอ้บางทีเราก็
ครั้งที่หก
ใช่
ไม่รู้นะคุณหมอ
ใช่
ถูกไหม บางทีเราก็ไม่รู้ เราเข้าใจว่า ที่นี่ทำไม่เท่ากัน แต่ไม่ได้รู้สรีระ
ใช่ครับใช่ครับเพราะจริงๆใช่
ของเราว่าจริง ๆอะเป็นที่สรีระเราด้วย
อืม
บางทีเขานึกว่าแค่ช่องหน้าอกแต่จริงๆกระดูกสันหลังก็มีส่วนครับ
อืม
มีมีมีหลายหลายอย่างเลยที่ถ้าเราตรวจวิเคราะห์ได้ละเอียดเนี่ยมันมีผลทำให้การผ่าตัดเนี่ยทำได้พอดีมากยิ่งขึ้นครับ
แปลว่า วิธีแก้ของเราก็คือใส่สองข้างคน
ไม่เท่ากัน
คนละไซส์ถูกไหมฮะ
ใส่ต้องใส่คนละไซส์ด้วยครับแล้วก็ต้องฐานหน้าอกก็ต้องทำให้ไม่เท่ากันครับ
อืม
ด้านที่ด้านที่ช่องหน้าอกกว้างแล้วก็ต้องทำฐานหน้าอกให้มันขึ้นสูงหน่อยครับ
อ๋อ
ส่วนด้านที่ฐานหน้าอกแคบเราต้องขยายช่องฐานหน้าอกลงมาแล้วออกมากออกข้างมากขึ้น
โอ้โห
อันนี้ก็เป็นเคสที่ค่อนข้างจะยาก
อื้อฮือ
เทคนิคทั้งทั้งเชิงศิลปะก็ต้องใส่เข้าไปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ